การที่จะหาเพื่อนคนหนึ่งนี่มันหายากจริงๆเหรอ มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ เราจะกินเวลาไปไลฟ์หนึ่งเลยเหรอ <laughs> มันต้องเจอดิวะ ยังไม่เจอฮะ เฮ้ย คุณโชคดีจังอะ สุดๆเลยนะเนี่ย โผล่ที่ไหนที่นี้ หรือคุณกด Subscribe เหรอ แต่ตอนกลางวัน เวลาดูไม่พักเลย อ๋อ คุณต้องกด Subscribe ป่ะเนี่ย มันเลยไม่เจอ ขอสำรวจแบบแบบที่ที่ไหนวะ อะไรวะเนี่ย อยู่ไหนอีกแล้ว ทำไมมันดู สวยจังเลย หลังไลน์นี้ถ้าเราเจอเพื่อนและเราไป ขอแต่งงานได้สำเร็จนะ ผมจะขออนุญาต ไปแอบฟาร์ม และไปหาอาวุธมา ในครั้งต่อไป เออ แต่ถ้ายังไม่เจอก็ เออ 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 ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่นะ ห้องบอสเหรอ เจอตัวอะไรวะเนี่ย มาดูกัน ตัวเฮียอะไรนี้ แอสเทล ทายาทผู้ถูกทิ้งนิลกาฬ ได้ ให้เข้าใกล้ก่อนดิ อะไรวะน่ะ ตีไม่โดนเลย รีบใช้เลือดไป เออ ขอดูโมเมนต์ต่อหน่อยก่อน มึงอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ได้อยู่ ระวัง มันจะนั่นไงว่าแล้ว มีระเบิดตามหลังด้วย อื้อหือ อะไรอ่ะ What the อะไรอ่ะ ยี่ ไปไปไหนแล้ว อยู่นู่น โอเค อลังการจังวะเฮ้ย มัวแต่ชมไง <laughs> ลืมกดหลบ โอเค ไม่โดน มันเข้าใกล้ยากมากเลยอะเออเออเออเชี่ยเลยเนี่ย เชี่ยเลยเนี่ย หมูมันเยอะจังวะ รอดได้ไง สองอึบเลยแล้วกัน โอ้โห อะไรอีกล่ะเนี่ย ฮะ อ่ะยังรอดอยู่อีกเหรออ่ะไม่รอดแล้วล่ะ โดนทับขนาดเนี้ย อ่า ขอลองสู้แบบตัวตัวก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าจะสู้ไหวอยู่ แต่แค่ว่า เข้าใกล้ยากมาก อุ๊ยอย่าไปโดน อื้อหือเกือบไป ไม่โดน เฮ้ย stamina จนหมดแล้วอ่ะ ตีไม่โดน โอ้โหเฮียนักว่ะ เหล็กต้องถ่วมใช่ไหมเนี่ย นั่นไง ตายแล้วล่ะ ยังรอดอยู่เหรออ่ะโอเค <laughs> มันมันแกล้งๆเราเฉยๆนะ เลือดเท่าเดิมเมื่อกี้แหละ แล้วตาย ตายท่าเดียวกันด้วย จะมีระเบิดรอบสอง โอ้ย เกือบไป ระเบิดอีก อ่า เราล้มอยู่ไม่เป็นไร มันจะงับ อันนี้ อันนี้จะงับ หลบ โอ้ยไม่ทัน รู้นะรู้ รู้แล้วว่าจะทำอะไร แต่มันไม่ทันจริงๆ สามที่ โอเค อ่า เลือดเท่าเดิมแล้ว แต่เรายังรอดอยู่ บนหัว มันจะโดดใส่ ฮะ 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 เอ้า ไม่โดดเหรอ โอ้โห โอเค หาอีกรอบนึง ฮะ เข้ามาใกล้มันจะงับ ไม่งับว่ะรอบนี้มันจะ เกลียดเองว่ะ หนีอยู่ได้ อะไรวะหน้า ฮะฮะอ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 ะ อะไรวะนะ โอ้โหหัวจะปวดกับมุกมึงเนี่ย สามทีสามทีลืมเหรอ อันนี้ไม่ระเบิดสามที หมดแล้วมีเข้าใกล้ใกล้ได้เปล่าวะ เฮ้ยอันนี้ไม่ควร อ๋อมันหนี ปุ๊บ ชิบหายท่านี้ไม่เคยโดน skill อย่างอลังการใช่ ใกล้ๆเงี้ยเหรอโอ้ยเกือบหลบไม่ทัน อุ้ยอยากเข้าไปโดนระเบิดสิ อ๋อใส่ขัง ดีนะ ออกมาทัน อ้าว ไปสนน้องพุนแล้ว ไอ้เราก็ลืมว่ามันใช้นี่อยู่ ลุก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 ด่วนลุกด่วน เว้ยเน่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดลั่นสามที เสียฟรีหนึ่ง เออ เออ น้องพุนไปแล้วจ้าโดนท่านั้นไปเต็มๆเลยน้องพุน คุณนุกมีภาพไหมคุณนุกมีภาพไหม มันมีภาพสักนิดไหมคุณ มองเห็นไหม นุกบอกไม่เห็นภาพเลย อาคีสังเกตการไม่เห็นอนาคตเลย <laughs> อืมไม่เห็นสักนิดเหรอ เราควรส่งสหาย สหายคนเมื่อกี้ออกมาเลยไหม ในรอบหน้า ฮะอ่าจะจับสินะ อ่าจับไปเลยละกัน เอางี้ ขออีกสัก ขออีกสัก สองสามรอบถ้าหากคิดสังเกตการ ไม่เห็นอนาคต ผมจะเรียกพี่เขาออกมา สี่ หนึ่งสองไม่ทัน เมทิโอใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ หนึ่ง combo set แล้วก็โดนดึงขึ้น โอเค โอ้มันได้เวลาที่ต้องเรียกเขาคนนั้นมาช่วยแล้วล่ะนะ เอาละเพื่อนเอ๋ย จงเออเอออุ้ย โดนเต็มๆเลยดู ไม่โดนนี่อันนี้มันค่าเรียกเพื่อนของเรานี่หว่า มายังเพื่อน ตัวฉันอีกคนนึง เหม่อมองฟ้า เฮ้ยมาถึงก็แรงโน้มถ่วงกันเลยเหรอ ภาพซ้ำปะเนี่ย ทีนี้เข้าใกล้ไม่ได้กว่าเดิมอีก อุ้ย ติดสตันเล็กๆด้วย หรือมันไม่มีภาพกว่าเดิมเลยวะเนี่ย หนึ่งคอมโบหน่อยไหมโอเคพันหก สวยๆเลย อ๋อลืมไป ถอยมาก่อน อืม ขยันไปโดนนะคนนั้นอ่ะ โอเค นี่หาง มันล็อกอะไรก่อน โอ้ย อุ๊ย ติดเลือดแตก อืม เยอะอยู่ สองพันเลยเหรอ บายบายเพื่อน โอเค ขอบคุณพี่ช่วย มาส่งถึงขนาดนี้ แล้วเราก็ไม่น่าจะรอด โอ้โห กูรอดได้ไงก่อน ไม่มีภาพเลยใช่ไหมเนี่ย อย่าโดนนะ เพื่อนเราเป็นตัวอย่างให้แล้ว ไอ้นั้นอ่ะ อุ้ยนิดเดียว อ่ะ ไม่น่าฝืน อ๋ออยู่นี่ ใกล้มาก ใกล้มาก สี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โดนครั้งที่สี่จ้า ไม่รอดแล้ว ฮะ เดี๋ยว เอารอดได้ไง อุตส่าห์ถอดวางเมาส์ เออ มาต่อ ถอดใจวางเมาส์ วางจอยวางคีย์บอร์ด วางทุกอย่างที่ ที่ ที่ถือไว้ มึงจะใช้ท่าเดิมอีกนานไหม หลบไม่ได้ อย่าเข้าไปอย่างนั้น เดี๋ยวนายไม่รอด มันยังมีภาพอยู่คุณ เอ่อ มันจางหายไปแล้วเหรอ พริบตาเดียวเท่านั้น โอ้ถ้าหลบได้นะสวนได้ทีนึง ไกลละไกลละไกลละ ตอนนั้นจะได้อยู่แล้ว ไม่น่าเล่น แบบฝืนเลยถ้าเล่นไม่ประมาทน่าจะได้อะ เจ็ดร้อย หนึ่งสอง stamina หมดก่อนอีกแล้ว โดนอยู่นิดเดียว เออ ต้องทิ่มแทงมันสักทีหนึ่งนะ แล้วก็แถมอีกสักทีหนึ่งนะแล้วก็เอ้ยไม่โดน ทางนู้น เมทิโอมาแล้ว หนึ่งสองสาม เพื่อนโดน เราก็จะโดนตามนั่นไงกูว่าแล้วไปยืนผิดที่ ไม่โดนได้ไร เฮ้ย จดจ่องี้จะไม่โดนเหรอ เมื่อกี้ไม่โดนได้อย่างไรนี่ เออ มีภาพแล้ว อ่า ถึงก็ต้องเม้มเลยทีเดียว ถึงก็ต้องไม่พูดเลยทีเดียว คน ไม่ใช่คำนี้สิ เราเข้ามาตรงนี้ตั้งแต่สามทุ่มนะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะ ใช้เวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงเต็ม จบไลฟ์พอดี อ๋อ ก็มีกฎอย่างหนึ่งว่า ถ้ามีเพื่อนอยู่ผมจะเล่นระยะไกล นิดนึงเนาะโอเคแต่ว่า ถ้าเพื่อนเราหายไปปุ๊บผมจะไปเล่นระยะประชิดอย่างซามูไรเออพลิกแพงพลิกแพง ไม่รู้ว่าเราจะเจอเพื่อนไหม เพื่อนที่เราตามหาอยู่นะ ไปต่อสักหน่อยเผื่อได้เจอเพื่อน ข้างหน้านั่นน่ะ ขอขอพักผ่อนนพรสักครู่นะฮะพักผ่อนนพรเหมือนมีอะไรสักอย่างที่เป็น มนตรา จากนี้ไปไอเทมล้ำค่าที่จำเป็น ตรวจสอบผนึก ผู้ไม่มีแหวนสัตยบันไม่สามารถไปต่อได้ <laughs> ไอ้ ต้องไปหาแหวนที่ไหน แต่คงไม่ใช่ลายนี้แล้วแหละ อ่ะโอเค สี่ทุ่มพอดี ขอพักเลยแล้วกัน อ่าก็ณตอนนี้ ซีรีส์ของ การแต่งงานกับมาริกายังไม่จบลงเท่านี้นะครับผมเรายังตามหาเพื่อนของเราไม่เจอ เดี๋ยวขอนั่งรีก่อนทำไมมันกดอะไรไม่ได้โอเค เพื่อนของเราที่ผมจำชื่อไม่ได้ว่านั้น เขาลักษณะเป็นหมาป่า ถือดาบใหญ่ๆหรอกครับ ถือดาบใหญ่ๆหรอกเออคนนั้นแหละ หลายคนได้ยินถึงก็น่าจะรู้หรอกว่าเป็นใครเนาะโอเค โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Good night and sleep well. Bye.